ผู้คนต่างอยากเห็นสังคมที่ก้าวหน้าและปลอดภัย เปรียบเสมือนดวงตาที่คอยสอดส่องภัยร้ายให้ผู้คน ซึ่งเป็นหน้าที่หลักของระบบกล้องวงจรปิด ที่จะช่วยปกป้องและรักษาความปลอดภัยในโลกยุคปัจจุบัน VIVOTEK ก่อตั้งมาเมื่อปี สองพัน มีส่วนสำคัญในการพัฒนาระบบรักษาความปลอดภัย โซลูชันที่มีได้แก่ ไอ พี Camera พี โอ อี Solution เครื่องบันทึก เอ็น วี อาร์ และซอฟต์แวร์ควบคุม วี เอ็ม เอส VIVOTEK มีความมุ่งมั่นในการวิจัยและพัฒนานวัตกรรม รวมถึงบุคลากรมากกว่า หนึ่งในสาม ของการทำงาน ทางด้านงานวิจัยและพัฒนา และยังมีความสามารถในการปรับแต่งโซลูชันให้ตรงตามความต้องการของลูกค้า ในเวลาเดียวกัน VIVOTEK ยังมีการทดสอบโซลูชันอย่างเข้มงวด และหลากหลาย เพื่อสร้างความมั่นใจและรักษามาตรฐานระดับสูงสุด VIVOTEK ได้รับมาตรฐานสากล ทั้ง ไอ เอส โอ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่ง และ ที แอล เก้าพัน สำหรับธุรกิจประเภท โอ บี เอ็ม และ โอ อี เอ็ม นอกเหนือจากความเป็นเลิศทางด้านผลิตภัณฑ์แล้ว ยังให้ความสำคัญในด้านงานบริการก่อนซื้อและหลังการขาย ในการที่จะให้งานบริการนี้สำเร็จลุล่วง VIVOTEK มีทีมงานให้คำปรึกษาระดับมืออาชีพทั่วโลก และมีการรับรองมาตรฐาน วี ดับเบิลยู เอ VIVOTEK Warrior Academy ถูกสร้างขึ้นเพื่อเสริมสร้างทักษะความรู้ ความเชี่ยวชาญให้กับพาร์ทเนอร์ของ VIVOTEK ทุกคน ผ่านทางช่องทางออนไลน์และออฟไลน์ VIVOTEK ได้เชื่อมโยงองค์ประกอบสำคัญของแนวคิด Internet of Things ผ่านแอปพลิเคชันของเครือข่ายที่ค่อนข้างหลากหลาย รวมถึงพันธมิตรทางการค้า สิ่งที่เราคิดอยู่เสมอนั้น คือการผลิต Ecosystem ระบบนิเวศที่สมบูรณ์สำหรับวงการระบบรักษาความปลอดภัย และยังเป็นพันธมิตรกับเครือข่ายซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์ จากแบรนด์ชั้นนำทั่วโลก VIVOTEK ก้าวข้ามข้อบกพร่องของเทคโนโลยีแบบเก่า และมอบโซลูชันที่สามารถปรับแต่งได้อย่างครบวงจร ในขณะที่ VIVOTEK กำลังพัฒนาเครือข่ายที่ชาญฉลาดเต็มรูปแบบ ด้วยเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดที่ถูกขับเคลื่อน
โดยการใช้ Agile Integration
ของทั้งซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์ VIVOTEK มีประสบการณ์อย่างสูงในตลาดโลก ปัจจุบันเป็นผู้จัดจำหน่ายมากถึง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ราย พร้อมส่งมอบสินค้ามากกว่า หนึ่งร้อยสิบหก ประเทศในสี่ทวีป รวมถึงการบริการที่ตรงตามความต้องการของลูกค้า และสูงกว่ามาตรฐานสากล Solution ของ VIVOTEK สามารถพบเห็นได้ในทุกภาคส่วนของระบบรักษาความปลอดภัย รวมถึงแอปพลิเคชันกล้องวงจรปิดที่สามารถดูได้ทั่วโลก ในฐานะแบรนด์ชั้นนำในอุตสาหกรรมกล้องวงจรปิดระดับโลก VIVOTEK มุ่งมั่นที่จะสร้างระบบนิเวศสำหรับวงการรักษาความปลอดภัย และหวังที่จะได้รับความร่วมมือที่จะเติบโตไปกับพันธมิตรในระยะยาว เพื่อที่จะเสริมสร้างสังคมที่ปลอดภัยและมั่นคงร่วมกัน
Audio Jungle.